หนังสือเรียน รายวิชาภาษาไทย วรรณคดีลำนำ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง บทที่สี่ ฝนตกแดดออก มาเริ่มอ่านกันเลยค่ะ ฉันชอบสายฝน ร่วงหล่นจากฟ้า ฉันชอบแดดจ้า ฟ้าสวยสดใส ฝนตกแดดออก นกกระจอกบินไป ฟังเพลงกับฉันไหม มาสิมาฟัง ฝนตกแดดออก ฝนตกแดดออก นกกระจอกแปลกใจ โผผินบินไป ไม่รู้หนทาง ไปพบมะพร้าว นกหนาวครวญคราง พี่มะพร้าวใจกว้าง ขอพักสักวัน ฝนตกแดดออก นกกระจอกพักผ่อน พอหายเหนื่อยอ่อน บินจรผายผัน ขอบใจพี่มะพร้าว ถึงคราวช่วยกัน น้ำใจผูกพัน ไม่ลืมบุญคุณ ฝนตกแดดออก นกกระจอกบินมา ฟ้าใสแดดจ้า ต้นหญ้าเอนไหว ร้องรำทำเพลง ครื้นเครงหัวใจ เธอชอบบ้างไหม มาสิมาร้องเพลง ฝึกอ่านเพิ่มเติม แมวเดินมา หมาวิ่งไป แมวเดินไว หมาย้อนกลับมา ลองเปลี่ยนคำใหม่แล้วลองทำท่านะคะ คุณครูจะเปลี่ยนเป็นช้างกับม้านะคะ ช้างเดินมา ม้าวิ่งไป ช้างเดินไว ม้าย้อนกลับมา เพลงฉันรักสายฝน ซ่าซ่าซู่ซู่ ซู่ซู่ซ่าซ่า ซู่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  เสียงฝนตกหนัก ฉันรักสายฝน ลองเลียนเสียงอื่นๆนะคะ เสียงฟ้าร้อง เสียงลมพัด เสียงน้ำไหล เสียงรถไฟแล่น เสียงไก่ขัน เสียงกบร้อง เสียงช้างร้อง นักเรียนเลียนเสียงอะไรอีกก็ได้นะคะ นักเรียนอย่าลืมไปอ่านทบทวนนะคะ สวัสดีค่ะ